นี่ครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูบ้านที่ใช้หลังคากันร้อนปิงปองนะครับ เรามาดูครับ การร้อน จากนครราชสีมานะครับ หลังคาตัวนี้เย็นมากครับ ประหยัดเหล็กด้วยครับ นี่นะครับ เย็นมากครับหลังคา ของเขาดีจริงๆครับ แข็งแรงครับ อันนี้ประหยัดฝ้าได้อีกนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูหลังคากันร้อนปิงปองกันนะครับ จาก อำเภอสีคิ้วนะครับจังหวัดนครราชสีมาครับ มาดูกันครับว่าของเขาเป็นไงบ้าง นี่ครับภายในห้อง ฝ้าเราไม่ต้องติดเพิ่มเลยครับอันนี้เป็นฝ้าภายในตัวเลย นี่ครับนี่ภายในห้องน้ำ ก็เป็นแบบนี้เลยครับ นี่นะครับมุงแล้วครับเย็นสบายมากเลยครับหลังคาเขา นี่ภายในห้องนอน ของเขานะครับรีดที่เดียวในประเทศไทยด้วยนะครับ อันนี้คือข้างหน้าบ้านนะครับ นี่ครับ แข็งแรงครับประหยัดเหล็กมากเลยครับฝ้าก็เป็นฝ้าภายในตัวอีกเราไม่ต้องไปติดเพิ่มอะไรอีกเลย นี่ครับ นี่ครับของเขา ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบนอกกันนะครับ นี่ครับรอบนอก รอบนอกเราก็ประหยัดเหล็กได้นะครับฝ้ารอบนอก เราก็ไม่ต้องติดครับอันนี้เป็นฝ้า ในตัวอีกเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ประหยัดเหล็กมากครับ ที่ใช้หลังคาปิงปอง นี่ครับฝ้ารอบนอกไม่ต้องทำครับ ประหยัดได้เยอะ สวยครับ ประหยัดอะไรหลายๆอย่างครับ นี่ครับหลังคากันร้อนจากนครราชสีมาครับ คุ้มครับ เย็นประหยัด